ไม่หายไปสักวัน
เกือบได้เกือบได้แล้วครับ
โอเค งับไม่ทันว่ะถ้าย้อนกลับไปคงไม่อยากจะ วันนี้ความทรงจำมันมี ความทรงจำที่ไม่เคยลืมมันแม้จะมีบางวันลืมเรื่องที่เคยทำ ไม่ได้ร้องเพลงนานจะได้ไหม ฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารักรักรักเธอ ในวันที่เรานั้นอ้างว้าง ห่าง จะก้าวไปได้อย่าง I will move on. ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เรานั้นอ้างว้าง ฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รักรักฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รักรักเธอ อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีค่ะเมเปิ้ล พัชชุดา Channel นะคะวันนี้ก็มาอัดเพลงค่ะซึ่งก็เป็นเพลงประจำของช่องเรานี่เองไม่ได้ร้องเพลงนานจะได้ไหม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ไม่น่ะตื่นเต้นไหมเนี่ยตื่น
เนี่ยคนตื่นเต้นกว่ายาวเชียร์ดูดิของพี่แดงๆนะแต่ของนางดูสิ
ตกลงเพลงใคร
ไม่รู้เพลงใคร เพลงนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองอันนี้ลองอัดลองซ้อมๆดูนะครับ
ได้ค่ะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวลองฟังเถอะ
ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เรานั้นอ้างว้าง ฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารักรักรักฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รักรักเธอ ชื่อเพลงอะไรนะเดี๋ยวอ่านก่อน ชื่อเพลงอะไรวะ
มีชื่อเพลงหรือยัง
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ เอา
ยังไม่มีชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไรนะ Move On Move On Baby ว่ะคนแต่งนี่ดูหน้าคนแต่งซะก่อนในวันนี้นะคะน้องนนท์เนี่ยก็ลูกของพี่สาวของแม่ของเมเปิลเองแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานของช่องด้วยนะคะก็นางเป็นคนแต่งเพลงให้นะคะแล้วก็วันนี้ได้น้องแบงค์อันนี้ต้องให้แนะนำตัวกันหน่อยน้องแบงค์
ผมเป็นชื่อแบงค์นะก็เป็นเพื่อนกับน้องเมาส์ครับแล้วก็ทำ YouTube ด้วยเหมือนกันชื่อ
ขายของได้เต็มที่เลย
ชนะว่า 609 ครับเป็น
นี่
609 Record ครับก็เป็นช่องเพลงที่ทำมาประมาณ
นี่
เข้าปีที่8แล้วครับ6-7ปี
ก็คือว่าสมมุติถ้าใครเนี่ยอยากจะทำเพลงก็สามารถให้น้องแบงค์เนี่ยไปที่บ้านได้เลยไหม
ใช่เลยครับหรือติดต่อมาในทางเพจหรือทาง
ติดต่อได้เลย
YouTube ได้เลยครับ
เหมือนกับเมเปิลในวันนี้นะคะที่ให้น้องแบงค์เนี่ยก็คือมาเขาเรียกว่ามาอัดเสียงมา
มาอัดเสียงใช่ครับ
อัดเสียงให้อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็ไปดูว่า จะเป็นยังไงคือจริงๆก็ไม่ได้แบบร้องเพลงนานมากอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเพราะหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องไปฟังกันดูนะคะยังไง
Reference เราอยากรู้ว่า reference ของเพลงนี้มาจาก
reference มันไม่มาจากใครหรอกมันมาจากนี่ นางเป็นคนชอบแต่งเพลงก็เลยว่า
แรงบันดาลใจคือ
ฮะ
แรง
แรงบันดาลใจคืออะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่หรอกนางกำลังมีความรักไงเย้มันไม่ใช่มีความรักธรรมดานะคือจริงๆแล้วเอาเพลงนี้ดีกว่าคือช่องเราอ่ะเป็นช่องแบบไลฟ์สไตล์ and ท่องเที่ยวใช่ไหมคะเราก็อยากจะเอาเนื้อเพลงที่เป็นเกี่ยวกับความทรงจำเนาะเวลาเราไปเที่ยวที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมาใส่แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางความรักความทรงจำดีๆระหว่างการเดินทางไม่ว่าจะไปกับใครกับทีมงานกับ คนรู้ใจหรือกับใครก็ตามมันก็มีความทรงจำดีๆทั้งนั้นลองไปฟังดูค่ะ
เจอเธอครั้งแรกสวยมากมันจับใจเธอเวียนเข้ามาเอาหัวใจมากลับไป กลับใจเธอเวียนเข้ามาเอาหัวใจมากลับไป็แอบคิดว่าข้างตัวเองจะหลับในแล้วเธอมีใจสุดท้ายเป็นแค่ฝันไป
เย ด
ฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รัก
ฉันจะ
ฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รักรักฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารักรักรักเธอ ฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก
ฉันยังคิดถึงวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก
ที่ร้องอะไรที่จำไม่ได้
มันติดไปแล้วอ่ะ
หาท่าเต้นด้วยนะ
เพลงเดือ
ในวันที่เรานั้นอ้างว้าง
มาจากกล้อง
เนี่ย
ฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารักรักรักฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รักรักเธอ
อัดใหม่เดี๋ยวค่อยเจาะทีละอันอะไรอย่างเงี้ยให้เสียงพี่เริ่มมาแต่นี่โอเคโอ
โอเคค่ะ
ให้พี่เปิ้ลกันนะ
เคเลยครับ
ไปกระโดดตบพี่คิม
แต่พี่
พี่คิมเร็ว
หรือพี่เปิ้ลจะอัด
ได้เอาตรงไหนคะ
ขอ เอาตั้งแต่อันแรกก่อนนะครับเดี๋ยว
ในวันที่เราต้องไกลห่า
ตรงไหนครับ
ง
ใช่ครับเอาเป็นทีละท่อน
โอเค
ได้เลยแต่ขอแบบลากมันไม่ใช่ลากยาวกว่าเดิมอีกนิดนึงแบบขออีกรอบหนึ่งครับเหมือนเดิมอะครับเหมือนเดิมของว่า
โอเคเดี๋ยวลองดู
โอเค
ในวันที่เราต้องไกลห่าง
ได้นะครับได้นะครับอันนี้ดีโอเคโอเคมาเรื่อยๆครับ
ในวันที่เราต้องไกลห่าง
เออพอปรับแล้วเพาะเลยอะ
ในวันที่เรานั้นอ้างว้าง ฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก
เนี่ยร้องเพราะมาก
เดี๋ยวพี่ลองภาษาเลย
รักฉันยังคิด
ทำไมเสียงงั้นน่ะ
เสียงยังไม่มาเสียง
พอร้องเล่นๆแล้วร้องดีอันนี้ร้องอะไรเนี่ยเอาใหม่
เอาพี่มาตรงนี้เลยใช่ไหมฉันยังคิดถึงว่า
ถึงวันที่เรา
แค่ตรงนี้พอ
เพราะเลยดูดิ
แต่พอมาประสานพอนะครับ
ขาดน้ำ
ขาดน้ำ
กินน้ำก่อน
นั้นเดี๋ยว
ขาดน้ำอ่ะ
โอเคนะเดี๋ยวเอาใหม่
โอ๊ยขำ
เอาใหม่นะครับแต่โอเคพี่ประสานเป๊ะมากเลยครับ
โอ๊ย งานหนักนะคะวันนี้งานหนักไม่อยู่ที่พี่เพราะพี่มีแค่ท่อนเดียว
อ๋อสบายมากครับ
ไม่
สบายมาก
ไม่ถ้าเผื่อให้แบ่งให้พี่เปิ้ลแรปท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับพี่
พี่ว่า
อุ้ยชีวิตนี้ไม่เคยแรปเลยนะ
ประมาณช่วงไหนดี ลองดู
ผมไม่
อันนี้ท่อนสำคัญแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแรปเปอร์ไม่เคยร้องไม่เคยเลยอะ
เวลาผ่านไปใกล้ชิดกัน
เวลาผ่านไปใกล้ชิดกัน
ใช่ครับเอาแค่นี้ก็ได้ครับ
โอเคค่ะทีละท่อนทีละท่อนนะ
เดี๋ยว ทีละท่อนได้ครับ
ไม่อยากจำแต่การกระทำมันกลับจำติดอยู่กับเวรกรรมไม่เคย ไม่หายไปสักวัน
เกือบได้เกือบได้แล้วครับ
โอเค งับไม่ทันว่ะถ้าย้อนกลับไปคงไม่อยากจะ วันนี้ความทรงจำมันมี คิดถึงความทรงจำที่ไม่เคยลืมมันแม้จะมีบางวันลืมเรื่องที่เคยทำ
เกือบได้ครับเกือบได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลไม่ได้อยู่ที่บ้านนี่เปิ้ลอยู่ที่ Nato Studio นะคะที่ทาวน์อินทาวน์ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเปิ้ลก็ได้มีการแบบฝึกร้องเพลงนะคะได้มีการซ้อมร้องเพลงแล้วที่บ้านได้มีเพลงประจำช่องแล้วดีใจมากเลยขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเพลงนี้จริงๆแล้วก็เป็นเพลงที่น้องชายของเมเปิลนะคะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นคนแต่งด้วยนะคะก็เดี๋ยวลองไปฟังกันดูว่าวันนี้เนี่ยเรามาที่ Nato Studio เนี่ยมาอัดเพลงกับใครคนคนนั้นคือใครเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะมาค่ะพี่โตสวัสดีค่ะ โอ้โห
อ้าวสวัสดี
ขอนั่งตรงนี้นะคะขอนั่งตรงนี้เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนิดนึงขออันนี้ลงแล้วกันโอเค
อ่าครับ ครับ
พี่โตสวัสดีค่ะไม่ได้เจอพี่โตนานมากๆเลยพี่โตหันทางนี้นิดนึงทางนี้
ครับผม
นี่ เรามานั่งคุยกันนิดนึงคือไม่ได้เจอพี่โตนานมากก่อนอื่นเลยนะคะต้องให้พี่โตแนะนำตัวเองนิดนึงก่อน
อืม ผม Nato Narathip ปานแรกครับหรือว่านามปากกาว่านาโต้ฮะ ก็นามปากกานาโต้นี่ก็เกิดตอนที่แต่งเพลงให้กับบี้เดอะสตาร์
โอ้โห
ฮะแล้วก็โดมจารุวัฒน์เพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตาครับ
นี
ใช้นามปากกาว่านาโต้
่ นี่กี่ปีแล้วคะ
ยาวนานมากๆก็ประมาณ
<laughs> กี่ปีแล้วคะ ยาวนาน
ผมว่าเกือบ10นะฮะ
เกือบ10 ปีเมเปิ้ลเองเนี่ยก็เคยมาเจอกับพี่โตน่าจะประมาณ7-8 ปีได้ไหม เนาะน่าจะ 7-8 ปียาวนานมากๆแล้วก็เคยได้มามีโอกาสได้มาอัดเสียงกับพี่โต
ยาวนานเหมือนกัน
ครั้งหนึ่งสองครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้วันนี้ก็ต้องมาดูว่า
ครับ
เสียงตัวเองจะเป็นยังไงจากตอนนั้นกับตอนนี้เนาะ
ได้ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะให้พี่โตเล่าให้ฟังนิดนึง
ตอนนั้นเท่าที่จำได้นะ ก็
พูดได้พูดได้พี่พูดได้พูดได้ เด็กน้อยมาก
ครับก็เปิ้ลเขาก็จะอยากทำเพลงแนวที่เต้นนะเนาะ
ใช่ใช่
แนวเต้นแนวที่เขาสามารถแบบ แสดงความสนุกสนานตัวเขาเองได้เพราะเขาก็แบบสายเซ็กซี่อยู่แล้วนี่
อือหือ นี่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ทำได้ดีนะ แต่ไม่รู้วันนี้คือแบบ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองดูค่ะ
เนี่ย นะครับ
สำหรับคนที่อยากจะมาทำเพลงต้องบอกว่าพี่โตเนี่ยเขาอยู่ในวงการเพลงมานานมากๆแล้วก็ทำให้โอ้โหศิลปินแบบ เยอะมากๆเลยหลายคนมากๆเลย ก็ต้องมารอฟังดูว่าเพลงของ
อืม
เมเปิลเพลงของช่อง YouTube ของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงซึ่งวันนี้จริงๆแล้วตัวเปิ้ลเองไม่ได้มาร้องคนเดียวนะคะก็น้องอีกคนนึงจริงๆแล้วก็คือ
อืมอืม โหนี่ดังมากเลยนนท์นนทนนท์ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่
<laughs> แล้ววันนี้น้องก็จะมาแรปด้วยแล้วก็เป็นคนแต่งเพลงด้วยนะพี่โต
สุดยอดเลย
เป็นคนแต่งเพลงด้วยแต่วันนี้เนี่ยนอกจากแต่งเพลงแล้วร้องแล้ว มันจะต้องดีมากๆเพราะว่ามี พี่โตมาทำเนื้อทำอัดเสียงทำทุกอย่างให้พออ่านแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนหน้านี้จะให้ฟังว่าได้ส่งดนตรีมาให้พี่โตฟังแล้ว
อ๋อ เออ ครับ
นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม มันก็มีความสมัยใหม่ผสมกับย้อนยุคนิดนึงนะ
อืม อืม
มีความเป็นแบบดิสโก้
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วก็มีแรปเข้ามาซึ่งผมว่า
ค่ะ
กลมกล่อมดี
กลมกล่อมดี
ก็ต้องให้เครดิตของคนนี้เลยใช่ไหม
นี่
ถูกไหมคนนี้เป็นคนแต่งเนาะ
<laughs> ใช่เป็นคนแต่งค่ะ
อืม เดี๋ยวต้องติดตามครับ
ว่า เพลงนี้จะชื่ออะไรเดี๋ยวต้องไปติดตามกันค่ะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปค่ะ
อืม มาลุยกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มอัดเพลงแล้วนะคะก็มารอฟังกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ
ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เรานั้นอ้างว้าง หา หา
รู้เสียว
กลับไปคงไม่อยากเจอ ไม่ต้องมีภาพเธอเข้ามาทำให้เพ้อวันนี้ความทรงจำมันมีแต่ภาพเบลอเส้นทางของฉันต้องเดินต่อไปในวันที่ไม่มีเธอ ในวันที่เราต้องไกล
Move on จากคนเก่า move on จากเรื่องเก่า move on จากคนเศร้า move on จากเรื่องเรา
ในวันที่เรานั้นอ้างว้าง ห่างห่างฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รักรักฉันยังคิดถึงวันหนึ่งฉันยังคิดถึงวันที่เรารัก รักรัก
ความทรง
ฉันจะก้าวไปไม่หยุดฉันจะก้าวไปไม่หยุดยั้ง
เดียวไป
I will move on
ใครเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้าไปดูอย่าง music วิดีโอเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปได้ที่ CM Cafe เดี๋ยว
CM เว้นวรรค CAFE
อ๋อโอเคค่ะ
CM Cafe
CM Cafe นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะ เดี๋ยวเปิ้ลจะแปะลิงก์ไว้ให้อะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โตมากเลย
ครับ
เดี๋ยวก็
ขอบคุณเหมือนกัน
มารอฟังว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นยังไงแบบไหน
ครับ
โอเคค่ะ
สู้
ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง เมเปิ้ล พัชชุดา Channel ด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห มาซะแบบสวัสดีค่ะ รู้อายุไหมคะ โอเคไปแล้ว
โอเค